นี่นะคะก็สวัสดีนะคะ
ข้อมูลที่แหละว่าหรือยังเขา เป็นคำสั่งศาลไง คำสั่งศาลหรือว่าเสร็จวันไหนเขาคงมาดู
เขามาถามเฉยๆมาถาม
แต่มาถามเฉยๆว่าย้ายเสร็จวันไหน อะไรยังไง อะไร นี่บะหูอ่ะ
นี่นะคะก็เมื่อกี้นะคะก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมานะคะ ก็สภ.มุกดาหารนะคะก็มานะคะก็มาถามเรื่อง
ยายจะออกไปเดิน
ว่าจะย้ายปู่เมื่อไหร่นะคะ
คือมันเป็นอำนาจศาลแล้วศาลเขามาดูแล้วว่า ตอนที่แหละ เพราะว่ามันเป็นรถของมุกดาหารนะ ไม่ใช่ของมุกของจังหวัดของจังหวัดใช่ใช่
เปิดประตูแล้วนึกว่าจะลง
จว
ไปแล้วประลองไปเอาตุ้มหูกับแม่เบนแล้ว
นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะเนาะ
ไปไหน
ไปดูป้าไทยบ้านก่อนนะคะ
ยาย เดี๋ยวถามก่อน เจ้าอุตส่าห์ว่าสิไปถ่ายรูปกับเบาตำรวจแล้วก็ไปปะ
บ่ได้ไปถ่ายแล้วคอยสิไปถ่ายเห็นยังคอยสิไปถามดื้อๆนี่แหละ
โอ้คอยว่าเจ้าสิไปถ่ายรูปน้ำ
คอยสิไปถามว่าเจ้ามาหยัง
คอยเห็นชุดคอยเห็นชุดเจ้าคือสีปีกเนาะ
เจ้าก็จะมาถ่ายแม่มันติดเหลืองนะ
เหลืองใส่
บอ
ใส่ส่งขาสั่นอยู่
สวยสวย
ค่อยขึ้นว่าเจ้าละยังมาไปถ่ายรูปน้ำ
บ่คอยสิไปเคาะประตูว่ามาหยัง เจ้าว่าคอยเว่าเล่นบ่คอยไปเคาะประตูถามอีหลีนี่แล้ว แต่พอดี
แม่
พอดีเพิ่นเห็นนะมาคือบ่เห็นก็บ่จัก
บ่
เขาสิเห็นนะมาคำสงกระจกอยู่จังซี่
โอ้
ยายปากหมามาแล้วไปไป ยายจำลองปากหมามาแล้วไปไปเฮ้าว่ะ พอได้ยินเด้อเขาชิมเดียวนะ
ไผเจ้าได้กระแสจิตติ
เออ ก็เลยไปยังบ่ทันพ้นประตูคอยว่าสิไปถามให้มาอย่างวะ ช่วงนี้ทำไมต้องมาแบบนี้คิดอยู่
เขาเห็น
ปกติไม่ค่อยมา
ยาย
2-3 วันนี่คือมาบ่อยแท้นะ
ต้องจอบเบิ้ง
จอบเบิ้ง แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะเอาโดมมาโลดนางสติกกูจะทื่นลงมาเบิ้ง
โดน
โดมโดม
โดนแน่
โดนโดน
โดนแน่
เออโดนแน่
โอ๊ยป้า
โดนเหรอ
ๆโอ้ยโทษโทษโทษ
โดนที่เอามาขี่นะบอก
เราก็ ขอโทษ
ที่ยัง
ขี่ไม่ได้ขี่ไม่ได้
มันน้อย
มันขึ้นไปคนเดียว
โดมขึ้นไปคนเดียว
โดรน
ว่ายาก
แต่มันจะโดนดังกระติกยาย
แต่ว่ามันจะโดนหนังสติ๊กค่อยแน่นอนค่อยซื้อเรียบร้อยแล้ว
เอาไม้แหย่ค่ะ
เอาไม้แหย่ก็ได้ยาย
แล้วก็บินชูงนะ
นี่นะคะ ใครจะเอาโดรนมาลงนะคะ มาบินนะคะ ก็เดี๋ยวเจอหนังกระติกของยายจำลองนะคะ
จะว่าคอยเป็นไผ
เจ้า
โอ้ย
เจ้าบ่เคย
มืออยู่นี่เด้อ
หนังสติ๊กบ่
ให้คอยมั่งให้เบิ่งก็ได้เอ็มน่ะ
เอาสันเดี๋ยวมื้ออื่นนี่ค่อยให้เจ้าหนังสติ๊กมาแล้วค่อยเอาอันกระป๋องไปตั้งไว้เลยให้เจ้ายิ่ง
มันบอกขนาดนั้นยิ่งถือบ่ถือกยาหวมแล้ว
เพราะว่าได้ยิง
โอ้ย
เนาะแม่นบ่แม่มาต่อย อันเฮาสิไปยังถือปานนั้นเลยโอ้ยขนาดดูหน้าเป็นมือ
ตำรวจมา
ยังบ่กล้าตกกระป๋องอ่ะนะ
เอาเดี๋ยวดูถามย่าหนิงก่อน เขามาเมื่อกี้นี้เขามีสีหน้าอย่างไร
ยิ้มแย้มนะคะ
ยิ้มแย้มหรอ
จะยิ้มแย้ม ใช่เจ้าหน้าที่คะขอถ่ายหน่อยนะคะ ยิ้มแล้วก็พนักหน้า
อ๋อ เหมือนเพื่อนจะลงเนาะ
เสียดายยายเดินไม่ทันเนาะ
โอ้ยไปแล้วค่อยที่ลงมาเลยคุณพี่ ลงมายืนข้างนี้ข้างนั้นแล้วก็ถ่ายรูปไปได้
นี่เอาต่อไปเราจะทำอย่างนี้แผน มาปั๊บ
แล้วจะบอกให้เขาทำไมออกกล้องมานั่นแผนว่ะ
นี่
โอ้
คลิปเรา
จอดคุณพี่ลงมาก่อนค่ะทำไมครับ ขอถ่ายรูปด้วยค่ะ
เขาบ่เบิ่งดอกเขาคอยบ่ได้ถ่ายเขาสิเบิ่งชุมเจ้า
อันนี้เป็นทางผ่านบ่
รถไฟนั่น
เพื่อนก็เลย
รถอันนั้นบ่
จอดถามเนาะ
คง
แม่นติ
มา
แล้วนี่
จอด
แม่น
ดูไม่ใช่จอดแวะจอดถามดู
เอ้าเฮ้ย
ว่าจะย้ายวันไหน
อุ้ย
เอ้า
ยังบ่เมื่อแล้ว
เอ้า มายายเอ้า
ใช่เหรอคะ
แม่ดองคือมาตะเวนแท้มื้อนี้น่ะแม่ดอง
ใช่อ่ะ
มาร้านเห็นอยู่รายชื่อ
แม่แนนนะกัน
เอาก็แม่อันแอดมินน่ะ
แอดมินเท่าไหร่
อ๋อ มารำเหรอ ยัง ยัง
เย็น
ปากก็ไม่ได้เอาคือสวยแค่มือนี่
นะคะก็ป้าแตนก็ออกมานะคะ
ลูกสาวของแอดแนนของเรานะ
ไข่ลุยเตาก็คุกเตา นั่นล่ะ เราบ่อนกา
เราติดบ้านกา
เราสั่งคนผู้เดียวเราสั่งบ้านกาแล้วก็มาเร็ว
เดี๋ยวเราไปดูน้องนับตันกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตังสวัสดีค่ะ
นี่ก็มาอีกแล้ว
นี่อ้าวเด็กนักเรียนมาแล้วน้องพลอยโอ้
เอาก่อนแม่หน่อย
เอาก่อนแม่หน่อยเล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 ยโอ้ยนี่นี่นี่ โอ้กระเป๋าใบใหญ่มากเลย นี่นะคะ
มันสิได้มาอยู่น้ำเจ้าแล้วนี่เห็นหน้าเจ้าแล้วไอ้ม่อนบ่มาบ่ ไอ้ม่อนบ่มาบ่เห็นหน้าป้าบ่ได้เดินตามหาแต่ไอ้น้ำม่อน
ครับ
นี่ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ
นะคะ เดี๋ยว เอากุญแจมาปะ เจ เอากุญแจอยู่ไหน นี่ค่ะ ไปมา ไปเด้อป้าไทยบ้าน
โอ้ยทำผมสวยเลยเนาะ
เอาไข่ค่ะ <laughs> สระผมเสร็จใหม่ๆค่ะ คุณนาที
หญิงว่าเป็นบอก
นี่นะคะก็อ่ะ เราก็เดินดูนะคะ อ้าว โอ้ชุดนักเรียน โอ้ ขายดีขายดี เปรี้ยวระวังรถลง นี่จะเปรี้ยวก็วิ่งตามนะคะ อาลงอาลงทำไรแอดมานา นี่นะคะเราก็เดินมาถึงบ้านนะคะ เราเตรียมของสัมภาระกลับบ้านแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ